งานใหม่ในปีนี้ของเขา คือการได้เป็นพิธีกรแฟนพันธุ์แท้ ถือว่าเป็นข่าวดีสองเด้งครับ เด้งแรกคือรายการแฟนพันธุ์แท้หายไปแล้ว และมันได้กลับมาผมดีใจมาก เด้งที่สองก็คือกฤษน้องผมได้เป็นพิธีกรรายการที่ผมรักมาก ถือว่าเป็นโชคสองชั้นเป็นข่าวดี แต่ผมก็อดห่วงไม่ได้กฤษครับ คุณจะต้องเสียบุคลิกเหมือนตัวหัวหน้าคุณหรือเปล่า ที่เวลาจะต้องบอกว่าถูก ปากต้องเม้มๆให้คนคิดว่าจะพูดว่าผิด แต่เวลาคำตอบผิดต้องทำปากจูๆให้คนนึกว่าถูกคำตอบนะครับ ชักดิ้นชักงอ ไฟไหม้บ้านแล้วครับ ต้องอย่างนั้นหรือเปล่า กิจบอก ก็ไม่นี่ฮะ ก็ผมก็ยังอดห่วงมีอีกคนหนึ่งหลังจากตัวหัวหน้าแล้วก็เป็นอี้แทนคุณ ปากไม่จูไม่เม้มแล้วคำตอบนะครับ แล้วก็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 อะไร ขี้กูจะแตกอยู่แล้ว แล้วก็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  กิดมึงต้องทำอย่างนั้นไหมวะ ไม่นะ ผมมีสไตล์ของผม อ่ะพี่จะรอดูมึง ผ่านเวลาจนอ่ะได้มีโอกาสดูเทปแรปเตอร์ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ถามตอบอยู่ที่ท่าเฉลย ผมรอดูกิจเลย กล้องตัดกลับมากิจยังยืนเฉยๆเลย และคำตอบนะครับ ผมนั่งดูอยู่บ้าน เฮ้ย และคำตอบนะครับ ผมนั่งรอดูอยู่ จะมีใครโยนตะกร้อมาให้มึงหรือเปล่าวะ นึกว่าทำทีเดียว ทำทั้งรายการเลย พอถามคำถามต่อไป และคำตอบนะครับ บางทีโยหนักกว่าเดิม บางทีผมก็ต้องมองข้างบนเละหรือจะให้ดูอะไรข้างบน เอ๊ะ เสียบุคลิกทุกคน เชื่อไหมพีเคถ้าคุณเป็นพิธีกรรายการนี้คุณจะต้องมีท่าอะไรบางอย่างอ่ะ อาจจะ อะไร ต้องมี